ก็สวัสดีท่านผู้ฟังกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ อะไรก็ไม่รู้ช่างมันเถอะ เอาเป็นว่าคลิปนี้เนี่ยครับแอดเนี่ยจะมาพูดถึงเรื่องราวของแรปเปอร์จากเด็กข้างถนนสู่แรปเปอร์สุดฉาว ซึ่งถ้าหากจะพูดถึงเรื่องราวของแรปเปอร์เนี่ยครับที่มีลักษณะที่โดดเด่นในยุคนี้ คงจะหนีไปไม่พ้นเขาคนนี้ครับที่มีชื่อว่า 6ix9ine หรือดานิเอล แอนนันเดสเขาคนนี้เนี่ยครับถือได้ว่าเป็นศิลปินที่มีทั้งความสำเร็จ และเรื่องราวที่ฉาวโฉ่ดในเวลาเดียวกัน ซึ่งชีวิตของเขาเนี่ยครับเต็มไปด้วยจุดเปลี่ยนที่น่าตกใจเอามากๆ ตั้งแต่การเริ่มต้นครับเข้าสู่เส้นทางทางดนตรี การเข้าไปพัวพันกับแก๊งอาชญากรรม จนทำให้เขาเนี่ยครับต้องไปนอนเล่นในซังเต และก็ได้กลับคืนเข้าสู่วงการดนตรีจนถึงทุกวันนี้ และคลิปนี้เนี่ยครับแอดเนี่ยจึงจะพาทุกท่านไปพบกับดานิเอล แอนนันเดสหรือเป็นที่รู้จักกันในชื่อ 6ix9ine ดานิเอล แอนนันเดสหรือเป็นที่รู้จักกันในชื่อ 6ix9ine เขาคนนี้เนี่ยครับเกิดเมื่อวันที่ 8 พฤษภาคม ปี 1996 ในบรูคลิน นครนิวยอร์ก สหรัฐอเมริกา ซึ่งครอบครัวของเขาเนี่ยครับเรียกได้ว่าเป็นครอบครัวที่ยากจน และเต็มไปด้วยปัญหาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหนี้สินการใช้เงินการใช้ตังค์และเรื่องส่วนตัวอีกมากมาย เขาเนี่ยครับได้เติบโตมาในสภาพแวดล้อมที่โหดร้าย และยังเต็มไปด้วยความยากจนและอาชญากรรมรอบข้าง ซึ่งมันเนี่ยครับสะท้อนให้เห็นว่าการเติบโตในบรูคลินในยุคนั้นเนี่ยครับถือได้ว่าเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายเลย ซึ่งในช่วงเวลานั้นเนี่ยครับชีวิตของดาเนียลเนี่ยครับได้ถูกเปลี่ยนไปตลอดกาลเมื่อพ่อของเขาเนี่ยครับได้ถูกตุยในช่วงเวลาที่เขาเนี่ยครับมีอายุแค่ 13 ปีเท่านั้น มันเนี่ยครับถือได้ว่าเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้เขาเนี่ยครับรู้สึกเสียใจ และหาทางออกจากความมืดมนครั้งนี้ไม่ได้ มันจึงทำให้ดาเนียลเนี่ยครับเริ่มหันมาทำการแสดงผ่านการแรป ซึ่งมันเนี่ยครับเป็นสิ่งที่เขาเนี่ยครับใช้ในการระบายความรู้สึกและความทุกข์ในใจของเขา แต่การสูญเสียพ่อเนี่ยครับก็ไม่ได้ทำให้เขาเนี่ยครับต้องหยุดร้องแรป พ่อของเขาถือได้ว่าเป็นคนที่ดีและรักเขาที่สุดในชีวิต และการสูญเสียพ่อในครั้งนั้นเนี่ยครับก็ได้ทำให้เขาเนี่ยครับรู้สึกว่าชีวิตของเขาเนี่ยครับต้องดีขึ้นกว่านี้สิ และถึงแม้ว่าครอบครัวของดาเนียลเนี่ยครับจะเป็นครอบครัวที่ยากจน และอาจจะไม่มีโอกาสที่จะได้เรียนรู้ทางด้านดนตรี แต่ทว่า 6ix9ine เนี่ยครับกลับพบว่าดนตรีเนี่ยครับคือหนทางที่จะสามารถสร้างความแตกต่างให้กับตัวเองได้ จนกระทั่งได้มาถึงปี 2014 ดาเนียลเนี่ยครับก็ได้ปล่อยเพลงที่มีชื่อว่า SoundCloud และเพลงของเขาเนี่ยครับก็ได้รับความนิยมจากแฟนๆ ที่ชื่นชอบสไตล์การแรปที่ดุดันอย่างเขา ซึ่งสิ่งที่ทำให้ 6ix9ine เนี่ยครับแตกต่างจากแรปเปอร์คนอื่นๆทั่วไป ก็คือเขาเนี่ยครับเลือกที่จะใช้ลุคที่โดดเด่น ไม่ว่าจะเป็นการย้อมสีผมสีรุ้ง หรือแม้กระทั่งสักทั่วเรือนร่างครับเป็นรูป 69 ซึ่งมันเนี่ยครับเป็นตัวเลขที่สะท้อนถึงลักษณะบุคลิกของเขาที่ดุดันและไม่ยอมแพ้ใครง่ายๆ มันจึงทำให้บุคลิกลุคนี้เนี่ยครับกลายเป็นเครื่องหมายการค้าของเขาที่เป็นรู้จักกันดี และหลังจากที่ 6ix9ine เนี่ยครับได้ปล่อยเพลง SoundCloud มันเนี่ยครับก็ได้ทำให้เขาเนี่ยครับเริ่มมีฐานแฟนเพลงที่เติบโตอย่างรวดเร็ว และในปี 2017 เพลงกัมโมเนี่ยครับก็ได้ปล่อยออกมา และก็ได้กลายเป็นเพลงฮิตที่โด่งดังแบบสุดๆเลยก็ว่าได้ แถมเพลงนี้เนี่ยครับก็ยังติดชาร์ตฮอตร้อยและก็ได้ทำให้ชื่อของ 6ix9ine เนี่ยครับเริ่มเป็นที่รู้จักในวงการเพลงแรปและยังเปิดโอกาสให้เขาเนี่ยครับมีสัญญาณกับค่ายเพลงใหญ่ๆอีกด้วย ซึ่งเพลงกัมโมเนี่ยครับคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้เขาเนี่ยครับได้กลายเป็นที่พูดถึงในวงการ จากนั้นทางด้าน 6ix9ine เนี่ยครับก็ได้ปล่อยเพลงอื่นๆตามมาอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นคูด้าคิคิเฟเฟ่ที่ได้ร่วมงานกับนิกกี้มินาจและการได้ร่วมงานกับนิกกี้มินาจเนี่ยครับก็ได้ทำให้เขาเนี่ยครับได้รับความนิยมเป็นอย่างสูง มันเนี่ยครับจึงทำให้เขาเนี่ยครับได้กลายเป็นแรปเปอร์ที่มีความขัดแย้งในตัวเอง ทั้งจากการแสดงออกในเพลง และตัวตนที่ไม่เหมือนใคร มันจึงทำให้ 6ix9ine นี่ครับได้กลายเป็นที่จับตามอง ทั้งแฟนเพลงและคนในวงการอีกด้วย และหลังจากที่เขาเนี่ยครับได้ประสบความสำเร็จทางด้านดนตรี 6ix9ine เนี่ยครับก็เริ่มดึงดิ่งเข้าไปยังสู่โลกอาชญากรรม โดยเฉพาะการร่วมมือกับแก๊งที่มีชื่อว่า Nine Trey ซึ่งเป็นหนึ่งในแก๊งอาชญากรรมครับที่มีชื่อเสียงในนิวยอร์ก โดยการที่เขาได้เข้าไปร่วมมือกับแก๊งนี้เนี่ยครับไม่เพียงแต่ทำให้เขาเนี่ยครับมีความปลอดภัยจากศัตรูในวงการ แต่ยังทำให้เขาเนี่ยครับได้รับความนิยมในกลุ่มที่เชื่อในอำนาจ และความดุดันที่เขาเนี่ยครับได้ถ่ายทอดออกจากบทเพลง และหลังจากที่ 6ix9ine เนี่ยครับได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของแก๊งนี้ มันเนี่ยครับก็ได้ทำให้เขาเนี่ยครับดิ่งเข้าสู่โลกของอาชญากรรม ไม่ว่าจะเป็นการขายแป้ง การขายขนมขบเคี้ยว และการกระทำสิ่งที่ผิดกฎหมายต่างๆ และถึงแม้ว่าทางด้าน 6ix9ine เนี่ยครับจะประสบความสำเร็จทางด้านดนตรี แต่เขาเนี่ยครับกลับเชื่อมโยงกับแก๊งนี้ ซึ่งแก๊งนี้เนี่ยครับก็ได้ทำให้เขาเนี่ยครับต้องเผชิญกับปัญหาทางด้านกฎหมายในอนาคต และแล้ววันนั้นก็มาถึง ในปี 2018 ชีวิตของ 6ix9ine เนี่ยครับได้เปลี่ยนไปอีกครั้ง เมื่อเขาเนี่ยครับได้ถูกจับกุมในข้อหาหลายคดี เช่น การค้าแป้ง การขายขนม และการครอบครองอาวุธปืนที่ผิดกฎหมาย ซึ่งในครั้งนั้นเองเนี่ยครับ 6ix9ine เนี่ยครับก็ได้ถูกตัดสินให้ไปนอนซังเตนานถึง 47 ปี แต่การตัดสินใจที่ทำให้ทุกคนเนี่ยครับรู้สึกตกใจกับเขา นั่นก็คือ 6ix9ine เนี่ยครับกลับให้ข้อมูลลับกับทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจ ซึ่งมันเนี่ยครับเป็นสิ่งที่แรปเปอร์หลายๆ คนในวงการเนี่ยครับไม่ให้การยอมรับ ถือได้ว่าการทำของเขาในครั้งนี้เนี่ยครับเป็นการทรยศต่อวงการเพลงแรปและการทรยศต่อแก๊งอีกด้วย 6ix9ine เนี่ยครับได้ทำการตัดสินใจเพื่อที่จะให้ข้อมูลกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเกี่ยวกับข้อมูลลับภายในแก๊ง และข้อหาเพื่อนร่วมแก๊งครับในการเจรจาต่อรอง เพื่อแลกกับการลดโทษ ก็เอาง่ายๆนะตั้ง 47 ปี ใครอยากจะไปอยู่นานขนาดนั้นละแวะ ก็เปิดเผยให้หมดไปเลยละสิ และเมื่อ6ix9ineได้ให้ข้อมูลลับต่างๆ เกี่ยวกับชาวแก๊งกิจกรรมที่ผิดกฎหมายเนี่ยครับเขาเนี่ยครับก็ได้ถูกลดโทษ ซึ่งการตัดสินใจของเขาในครั้งนี้เนี่ยครับก็ได้สร้างความขัดแย้งในวงการเพลงแรปเป็นอย่างมาก และหลายคนเนี่ยครับเรียกเขาว่า Snitch หรือสายลับ ซึ่งมันเนี่ยครับทำให้เขาเนี่ยครับได้กลายเป็นบุคคลที่ไม่เป็นที่ยอมรับในวงการ แต่อย่างไรก็ตามครับการให้ข้อมูลลับสำหรับชาวแก๊งของเขา ก็ได้ทำให้เขาเนี่ยครับไม่ต้องไปนอนในซังเตนานถึง 47 ปี และหลังจากที่เขาได้ถูกปล่อยตัวในปี 2020 เขาเนี่ยครับก็ได้ถูกยอมรับและข้อตกลงจากการแลกเปลี่ยนข้อมูล เขาเนี่ยครับได้กลับเข้ามาสู่โลกดนตรีอีกครั้ง และก็ได้ปล่อยเพลงครับที่มีชื่อว่ากูบา ซึ่งทันทีที่เขาได้ปล่อยเพลงนี้ออกมาเนี่ยครับก็ได้รับความนิยมอย่างรวดเร็ว และมียอดวิวใน YouTube เนี่ยครับทะลุถึง 1 ล้านวิวภายใน 24 ชั่วโมง แต่ทว่าการกลับมาของเขาเนี่ยครับก็ไม่ค่อยราบรื่นมากนัก และหลายคนในวงการเพลงแรปเนี่ยครับไม่ยอมรับเขาอีกต่อไป แม้กระทั่งแฟนเพลงหลายๆ คนเนี่ยครับยังคงรักเขาอยู่ และให้การสนับสนุน แต่เขาเนี่ยครับก็ยังต้องเผชิญกับการโจมตี และการวิพากษ์วิจารณ์จากศิลปินเพลงแรปอื่นๆ อย่างต่อเนื่อง และพอมาถึงในปี 2023 6ix9ine เนี่ยครับก็ได้เผชิญกับปัญหาทางด้านการเงินอย่างหนัก ซึ่งมันเนี่ยครับก็ได้มีข่าวนะครับว่าเขาเนี่ยครับหมดเงินไปกับการใช้ชีวิตที่ฟุ่มเฟือย และการฟ้องร้องครับที่เกิดขึ้นจากการผิดสัญญาหลายๆวงการ และในขณะเดียวกันนั้นเขาเนี่ยครับยังถูกผู้ไม่หวังดี เข้าไปซ้อมมวยในฟิตเนสในฟลอริดา ซึ่งเหตุการณ์ที่ว่ามานี้เนี่ยครับก็ยังถูกถ่ายคลิปและได้กลายเป็นข่าวดังอีกด้วยนะครับ จนกระทั่งได้มาถึงปี 2025 6ix9ine เนี่ยครับก็ยังคงมีชื่อเสียงในวงการ แต่ทว่าสถานการณ์ชีวิตของเขาเนี่ยครับยังเต็มไปด้วยความท้าทาย แต่เขาเนี่ยครับก็ยังคงมีแฟนเพลงที่คอยสนับสนุนเขาอยู่ตลอด แถมเขาเนี่ยครับก็ยังปล่อยเพลงใหม่ๆออกมาอย่างต่อเนื่อง แต่คำถามสำคัญก็มีอยู่ว่า อนาคตของเขาเนี่ยครับจะเป็นอย่างไร6ix9ine เนี่ยครับจะสามารถกลับมาทำให้ตัวเองเป็นศิลปินระดับแนวหน้าของวงการได้หรือไม่ หรือจะเป็นแค่ตำนานที่ถูกลืมไปในที่สุด เอาเป็นว่าคลิปนี้เนี่ยครับก็จบลงไปแต่เพียงเท่านี้ ถ้าใครเนี่ยครับมีข้อมูลที่เหลือกินเหลือใช้ ก็ช่วยคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้กันด้วยนะ และอย่าลืมกดเข้าไปเนี่ยตรงนี้เลยคำว่าขอบคุณด้วยนะเพื่อเป็นค่ากาแฟก็ว่ากันไป และถ้าหากท่านใดต้องการฟังเรื่องที่ยาวๆ หรือต้องการฟังเรื่องราวอะไรก็ช่วยคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้กันด้วยนะครับ และอย่าลืมกดเข้าไปดูคลิปที่แอดขึ้นแปะไว้หน้าจอนี้ด้วยนะเนี่ย1 2 3 คลิป อย่าลืมกดเข้าไปดูล่ะ Let's go.